หนูอ่ะ
พี่ๆหนูสร้างบ้านอยู่ เนเน่สร้างบ้านอยู่จ้ะสร้างบ้านทำอะไร
หนูอยากทำบ้าน
หนูอยากทำบ้านทำบ้านให้ใครอยู่
ทำบ้านให้ตัวเองนั่นแหละ
ทำบ้านให้ตัวเองอยู่เหรอ มาหาอะไรมาลองให้ลูกก่อน ทำไมมันต่ำจังเลย อืม อ้าวมากันหรือยังมากันหรือยัง เนเน่เข้าไปแล้วนะ
แม่มันต่ำจัง
เอามันไม่มีใครมาเลย โอ้โห ไม่มีใครเข้ามาเลยวันนี้วันหยุด ไม่ใช่พวกพี่เขาไอ้นี่กันหมดแล้วเหรอ มีใครมาหรือยัง หรือเข้าไปเล่นเกมกันนี่กันหมดแล้วอะ <laughs> ไม่ใช่พวกพี่เขาเล่นเกมกับลูกหมดแล้วเหรอ
หนูก็ไม่รู้
หนูก็ไม่รู้มีใครเข้ามาเล่นกับลูกไหมล่ะไม่มีเหรอ มีไหมคะมีคนเข้ามาเล่นกับนี่ไหมคะมาเลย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  ทุกคนรีบมาเลย น้องเล่นอยู่นะไม่มีเพื่อนเลย
แม่ ตรงนี้คือสระว่ายน้ำของหนู
จริงเหรอที่บ้านลูกเหรอ
จ้า
บ้านลูกมีสระว่ายน้ำด้วยใช่ไหม มาเลยทุกคน
ข้างบ้านเราอ่ะ
หืม เดี๋ยวก็มีคนเข้ามาลูกมาแล้วมาแล้วทุกคน น้องเนเน่มาแล้ว
ใครเข้ามา
อืม
ก็ไม่มีคน
ก็ไม่มีคนเหรอ วันนี้น้องไปเล่นข้างนอกมาทำไมคะ
เฮ้ย เธอ เพื่อนอะ
เพื่อนมาแล้วเหรอ เพื่อนมาแล้วเหรอลูก
ตรงนี้จะมีรถ
เน่ไปเที่ยวมานะคะไปเล่นน้ำมาแม่ไม่ได้ถ่ายตอนเล่นน้ำ สวัสดีค่ะ น้องเนเน่เล่นเองนะทุกคน หนูเอาหมอนมาลองไหมลูกแม่เอาหมอนขิงมาให้ลอง
ติดตามข่าวเรื่องของวัดไร่ขิงอยู่นะคะอย่างที่บอกว่าโห เคสนี้นะตามสืบกันยาวนานนะถึงขั้นต้องมีการแฝงตัวเป็นลูกศิษย์วัดกัน 8 เดือนใช่ไหมคะเรื่องคดีต้องติดตามกันต่อแต่พรุ่งนี้พลาดไม่ได้เลยกับรายการปูเสือร้อนค่ะ
ต่ำไปพี่นี่คองอเลย มา
มาค่ะ ร้อยตำรวจโท
มันต่ำไป เออ
จะมาในรายการปูเสือร้อนนะคะเดี๋ยวรอเลย 10 โมงเช้าพรุ่งนี้ฟังกันหน่อยว่าโอ้โหวิธีการได้รับการร้องเรียนมายังไงแล้วเข้าไปแฉ
มากันหรือยัง สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะ ทักทายนะคะ เล่น roblox กันนะคะทุกคน น้องเขาอยากเล่นเขาอยากให้ไลค์อ่ะ เขาอยากให้ไลค์เขาบอกไลค์ให้หน่อยค่ะ
ฟังเลยไม่ได้ฟังง่ายๆนะคะ
เขาบอกไลค์ให้หน่อยค่ะว่ะ
ไปเรื่องวัดแล้ว จากพระ มาดูชีนะคะ
ใครใครเล่นบ้าง roblox ทักทายมาหน่อยจ้า ตาเปลี่ยนแล้ว คุณน้ำทิพย์สวัสดีนะคะ ฝากกดติดตามน้องเนเน่ด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้ว
เอ้ย
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
มีเพื่อนจะเข้ามาบ้านหนู
ฝากกดติดตามน้องเนเน่ด้วย คืออะไรคะ คืออะไรคะ บานคืออะไรเอ่ย
ฝักบัว
อะไรคะ
ฝักบัวบานบานลานเหรอ
ฝักบัวบ้าน น้องเล่นเกมอะไรเหรอ น้องไม่ซ้อมเต้นเหรอน้องอะ
ยืมตอนเต้น
เอาจะซ้อมเต้นไหมนะ
แต่ว่า
น้องจะซ้อมเต้นไหม
ไม่ได้เพลงเลยนะ ที่พี่เดินกันให้ดู เดินกันกิน
คาถาหาเธอ search เลย
กระถา
คาถาหาเธอนั่นไง เออไม่ใช่
กระถา
คาถา
ให้พูด
พูดชัดๆ คาถาหาเธอ
กดอันนี้
คาถาหาเธอ
ทุเรียนนะผลไม้มันออกหนักตอนนี้นะคะ
น้องไปเรียนเต้นมานะ น้องอ้าว ตรงนี้แหละตั้งตรงข้างบนเนี่ย นี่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 เอาหมอนไว้ตรงนี้ เอาหมอนไว้ตรงนี้
ไม่เอา
เอาแล้วจะมองเห็นหน้าไหมเนี่ย เอาหมอนมาตั้งตรงนี้ มันจะได้เห็นด้วย เอา คาถาหาเธอ เขาไปเรียนเต้นมาค่ะ ทุกคนนะช่วยกันให้กำลังใจ นี่ ไปเรียนเต้นมา ไปเรียนเต้นมาค่ะ แล้วก็ เต้นให้พี่ดูอ่ะ พี่ดูช่วยดูกันหน่อยค่ะ ช่วยกันดูหน่อยค่ะ อ่าฮะไอ้นี่ โอ้โห โอ้โห ถอยไปนิดนึงได้ไหมอะ เออ เออ ช่วยกันดูหน่อยทุกคน
เฮ้ย แม่คะ
ค่ะ
แม่จะเปิดท่าเต้นของ แม่ หนูอยากให้แม่เปิดท่าเต้นที่หนูซ้อมมาก่อน
แม่ไม่ได้ถ่ายไว้เพราะแม่ไม่ได้อยู่ข้างใน สวัสดีค่ะอาเนียสวัสดีค่ะ
ก็แม่ถ่ายอันสุดท้ายอ่ะ
กินพริกโชว์หน่อยครับ กินเองเลยค่ะ น้องเด็กอยู่นะคะ อยากกินกินเลยค่ะ
แม่คะ
กินแล้วไลฟ์สดกินเองเลยนะคะทุกคน
มา
น้อง
ทำไมมันไม่ถ่ายอันสุดท้ายอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
แม่ถ่ายอันสุดท้ายมาไหม
ไม่ได้ถ่ายมา
ทำไมหนูเห็นแม่มาถ่ายหนู
เอาแม่ถ่ายหนูข้างนอกมันไม่ได้ยินไง อืม
นี่
ไม่ได้แม่หาในนี้ให้คาถาหาเธอใช่ไหม
ก็ถาค่ะเธอที่มันเต้นนะหนูเต้นนักเรียนของ
เออ
ขอบของครูเปีย
อืม สวยมากเลยเนาะ ขอบคุณนะคะ
กระถาหาเธอ
นี่ไงอันนี้ อันนี้
กระถาหาเธอ
เอา
เธอ
เออ เออ ถอยไปอีก ถอยไป ถอยไป อ่า เออ เขาไปเรียนมาค่ะ อืม อืม เออ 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 นั่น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 นะฝากกดติดตามน้องด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้ว น่ารักมากค่ะ ขอบคุณนะคะ น้องไปเรียนเต้นมาค่ะ ต้องซ้อมเต้นหน่อย อืม อืม อ้าว อะไรอ่ะ กดติดตามให้แล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ คุณอาเนียนะคะ คุณอาเนียนะคะ น้องไปเรียนเต้นมาก็เลยแบบอยากซ้อมหน่อย อยากซ้อมหน่อย ให้กำลังใจกันหน่อยนะคะ เริ่มต้นนะคะ
ไฟ
เออ เออ ก็เด็กๆนะคะเต้นนะคะ เออ สายดอกแดกดอกแดกเนี่ยก็ทำใจกันนะทุกคน เออ ไปเต้นให้ตาดูบอกตามมาดูเน่ไปเรียนมาเนี่ย ตาเห็นหรือยัง
กับเธอ
โอ้โห
ไม่
เออ
กูไม่เหรอ
อายุมาอ่ะ
ไม่
เออ
ใจ
เออ
มา
จุดเริ่มต้นของคนดังนะ
กูไม่เหรอ
เออ
อะไร
บอกพี่ๆจุดเริ่มต้นของคนดัง นะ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 เออ โอ้โห ชอบมากเลย
ไม่นะ
ฝากกดติดตาม
ถ้าพูดนะ
ไม่พูดกันนี้ไม่ได้พูดกันเนาะ
ไม่เอา
เอาแล้วจะอ่านตอบเขายังไงอะ
เออตอนที่หนูเล่นเสร็จ
อะไร ทุกคนพิมพ์มาไว้นะ เขาไม่ให้พูด เออ เออ เออเออ
แม่หนูบอกว่าอย่าพูดอย่าพูด
เอาแล้วเกี่ยวอะไรกับแม่ แม่ดูคลิปแม่อยู่ อืม <laughs> มาแล้วค่ะ
ดูไม้
ซ้อมเต้นอยู่ค่ะ
เดี๋ยวดูไว้
ห้ามพูดเสียงดังนะทุกคน
ไป
เขาซ้อมเต้นอยู่ เดี๋ยวมันรบกวนสมาธิเขา
ดูไม้เหรอไป ดูให้หนูใหญ่ ดู ดูไม้คุณไม้เหรอ ดูลาย ดูลาย ดู ใจ ดูไม้ ดูลาย ดูลาย
แม่น้อยทำอะไรคะซ้อมเต้นค่ะ เพลงของวงอะไรอะวงอะไรของลูกโจ๊กโซคูอะแม่ก็ไม่รู้จักวงอะไร คือเขาไปเรียนมาไปเรียนเต้นมาวันนี้ แม่ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ เขาไปเรียนเต้นมาแล้วทีนี้คือเขาก็เลยกลับมาเต้นที่บ้านค่ะ เนี่ยทุกคนดู
ไทย
เออ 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 สวัสดีค่ะคุณน้ำผึ้งกดฝากกดติดตามน้องด้วยนะคะ เออ น้องไปเรียนเต้นมาค่ะ เออโหสวยมาก โอ้โห อืม โอ้สวยมาก จะเสกคาถาให้เธอ
ดูไม้
เออ
ดูไม้
เออ กำลังหัดเรียนเต้นนะคะ
ไ
สวัสดีค่ะ แม่อ่านให้ค่ะ อ่านคอมเมนต์บ้างนะคะเน่น้อยอ่านหนังสือเลย อ่านหนังสือหรือยังน้องทำภาษาอังกฤษแล้วค่ะ ก่อนน้องจะได้ดู iPad น้องต้องทำภาษาอังกฤษก่อนค่ะ <laughs> น้องกำลังซ้อมเต้นเพลงที่ไปเรียนมาค่ะ โอ้โห เออ เออ <laughs> น้องต้องทำภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์ทุกวันค่ะ ก่อนที่น้องจะได้เล่นเกม
หนูว่าไม่เป็นอันนี้นะ
เออ
หนูไม่ใช่เกิดอะไรอ่ะ
อ๋อ อืม เออ วิถีไอดอลค่ะ ต้องซ้อมหนักหน่อยนะคะ วิถีไอดอลนะทุกคน
ดูไม้
อืม อืม
ทำอะไร ใจ
อืม
ดูไม้ คุณวาย
โอ้โห
ทำอะไร
เพราะมากทุกคนตบมือค่ะ ตบมือ ตบมือให้เนเน่หน่อยค่ะ ตบมือหน่อยค่ะ โอ้โห มีแต่คนส่งหัวใจส่งกำลังใจมาให้เนเน่ ตาดูยัง
นะ
ตาเห็นหรือยังนี่เขาซ้อมเต้นอยู่เนี่ย โอ้อะไรเดินผ่านเฉยเลย มาเต้นกับหลานนี่ จะได้แข็งแรง เร็ว บอกตาซ้อมเต้นแล้ว
ไม้
เออ อันนั้นกระเทอะก็ได้หนู <laughs> ดักเด็กดักเด็กตะปุ
เอา
อะไร
ผมบอกว่า
พูดกับตาอยู่ ไม่ได้พูดกับหนู
ไม่ได้ ไป
สวัสดีค่ะ ผู้คนค่ะตบมือค่ะ ตบมือให้กำลังใจหน่อยค่ะ จุดเริ่มต้นของไอดอล